อ่ะพี่น้องสวัสดีกันตอนเช้าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เช้าของวันที่สิบหกวันศุกร์ที่สิบหกเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ มาแล้วสายด่วนสารคาม อ่ะนี่มาแล้ว อ่ะอยู่ตอนนี้อยู่ในสายกับเซียนลูกแฝดเพิ่นละเด้อพี่น้องอ้าวสวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
อ่า อัน อันเพิ่นเคยมาคือเก่าอันเพิ่นเคยมาแบบนี้จักเทียบ่อันหนึ่งห้าสี่กับหกเจ็ดนี่เอาไปจับกันจังสิเคยมาบ่
แบบนี้ก็
แบบที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งห้าสี่แม่นบ่ บานกับอีกสองตัวนี่หกเจ็ดมันมันมันเคยดึงขึ้นไปหากันจังสี่จักเทียบ่
บ่เหลือธรรมดามันบ่บ่เป็นเป็นเฮ็ดหรอก
บ่ แต่ว่าท่านพูดถึงว่าถ้าจับจริงๆนะมันมันสิเข้าหนึ่งหกแม่ก็สิว่า มัน
บ่บ่บ่เขาคิดว่ามันมาเห็นมันเห็นแบบนั้นเพื่อนบอกแบบนั้นน่ะ
เออเนาะ ก็ ก็แปลกใจอยู่ที่ว่าเอ้า คือคือมาแต่ว่า เฮาเฮาเอาไปจับกันหนึ่งหกนี่ได้เด้นี่ เพราะว่า
ได้ว่ามาจังซั่นเนี่ยบ่อยากได้เพิ่นมาให้เพิ่นเห็นสันมาบอกว่าซั่นเนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดมาเฮาเฮาก็บ่สลาดเฮ็ดเนาะ
แล้วเพิ่นไปแล้ว
อือ เอ้ารอบนี้มาละติ
มาแล้ว
ไปเฮ็ดมื้อใด
มามามือมามามือขึ้นมามือขึ้นหน่อยยาย
บ่ หมู่หมู่บ้านนี่ข้อยโทรหาแฟนเจ้า อัน
บ่ทันได้มาวัน
เออเพิ่นว่าอันอันเพิ่นไปขึ้นอ้อยว่าซั่น เอออ้าวไปขึ้นอ้อยซะอีกเนาะไอ้หนุ่มพันไรนี่เนาะว่าซั่นดอก <laughs> เอ้า งวดที่แล้วแสดงว่าเจ้ากับบ่ได้คือกันกับข่อยแม่นบ่
สิบสี่สิบห้าออกสิบหกที่นี่เนาะ
เอ้ยเนาะเจ้าเจ้าวินอยู่ในนี่แม่นบ่
คือบ่เคยสิบสี่สิบห้าน่ะ
เออเจ้าเจ้าวินอยู่ในอันสามตัวนี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
กลับมันแม่กลับมัน ไปเอาศูนย์มาแล้วซื้อศูนย์หานำนะ
บ่
จะเป็นหกมาซะ
เอาเจ้าไปได้ศูนย์มาแต่ใส่คือบ่เว้าสู่ฟัง
เพราะว่ามันมาสิมาศูนย์ของเราเอาซื้อศูนย์หานำ
โอ้ บัดบ่ใส่ศูนย์หกซะ
บ่มีนะหกบ่มี
โอ้
มีมา
บัดนี้หกบ่มีติ
หกเกตพุ่นเนาะที่นี่ว่าเนาะหกเกตพุ่นเนาะแต่ว่าในมันออกที่หกมันมาอยู่แล้ว
อืม โอ้ยเงือดไหลเนาะหกเพิ่นให้หกเจ็ดออกสิบหกก็จักสิว่างได้เนาะมันสิว่าเลขเมียนเลขเฮาเฮาบอกว่าเป็นดิเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งบอกว่าเป็นดิ หนึ่งเออหนึ่งก็คือเป็นหนึ่งเจ็ดก็คือเป็นเจ็ดแม่นบ่
บ่แล้ว เขาจะเอาตามนั้นเอาตามเพิ่นเห็นมาเอาซื้อตามมันนะ
เออเอาตามที่เฮาเห็นมานี่แล้ว
ลูกน้องมัดคนละสองหมื่นเหมือนลูกน้อง
เดี๋ยวงวดนี้ละงวดนี้ละเพิ่นสิแก้มือให้
ส่วนตัว
เออ รับรองว่าบ่พลาดเพราะว่าเลขเพิ่นบ่เคยพลาดแม้ก็สิวางซั่นแหม นี่แหม
ล้างหมดนะครับทุกคนเดียวเนอะ
เออ ตามตามที่เจ้าให้ข้อมูลที่เจ้าที่ให้ข่อยมาเนี่ยห้าหกสี่ออกสี่ห้าพิตว่าเลขสามตัวนี่มันสิควมกันแค่นั้น
คิดเขาคิดจับเอาเองไผมันเนี่ย
เออ ห้าหกสี่ออกสี่ห้าห้าศูนย์สองออกห้าสอง ศูนย์ห้าเก้าออกเก้าห้า หนึ่งห้าสี่ออก หนึ่งหก
สิบหก
โอ้ยเนาะ แต่ว่าคันถ้ามาจับอันเลขห้าตัวนี่วิ่นกันมันก็สิเข้าหนึ่งหกอยู่
เดี๋ยวมาหลายตัวเบียงเงินผมบอกดอก
เออเอามันเปลี่ยนเงินคือว่าแล้วเนาะเซียนเนาะ อืม
ถือถือไปถือธรรมดาที่นี่แหละ
เออบ่ถือก็เฮ็ดจังไดมันบ่ถือแล้ว รอบนี้ละอืมรอบนี้ละเพิ่นสิให้
อืม
เอา ว่ามาเพิ่นว่าตัวใด เอฟ ซี ถาได้เห็น เอาขึ้น
เก้าหกเจ็ด
ฮะ
เก้าหกเจ็ด
เก้า หกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดไหม
เก้า หก เจ็ด
กับแปดสอง แปดสองมาล่างบ่
ห่วย เห็นบอสเรียบรอบก่อนน่ะ
อืม
อย่าไปว่า แปดสองติ กับแปดสอง อย่าลืมว่าหาตัววินเด้อพี่น้องเด้อ ห้าตัววิน คือจังหวัดที่แล้วนี่ก็หาตัวคือกัน
บ่แล้วสิบสี่มันหมดแล้ว เปลี่ยนเป็นมันนั่นนะมันนั่นนะเปลี่ยนเงินมาหลายตัว
<laughs> โอ้ยเลขไหมเก้าเจ็ด เก้าหกหกเจ็ด เดี๋ยว ก็น่าจับให้ เอฟ ซี อยู่นี่แหละเนาะเซียนเนาะ
แล้วก็จับเองขึ้นจับเองสิ
คันคันเป็นเจ้าจับเจ้าจับจังไดเซียน
ค่อยบ่
แม่น
ค่อยว่าสองมาล่างเหรอก็บนกันซื้อเจ็ดค่อยไปซื้อเจ็ดเก้าเลยเหรอ
เจ็ดเก้าบ่
มันค่อยที่ค่อยมากเลย มันซื้อเจ็ดเก้ากับแปดสองเหรอ
เอาหกนี่เอาทิมบ่หกนี่
มาถิ่มมาไป มันอยู่หันแล้วตัวอยู่ไหนมามาถิ่มแล้วใจก็มาสั่นว่าค่อยว่า
<laughs> แต่ว่าหกกับสองนี่สิมาอยู่เด้เซียน
ตามใจแล้วจะให้มันเนี่ย
เออ แต่ว่า ถ้าถ้าให้แม่ครัวจับนี่แม่ครัวสิจับ เก้าเจ็ดหกเจ็ด เออเก้าหกอยู่นี่สิเป็นสามคู่แล้วแมันบ่
อืม
บัดก็สิสี่คู่กับตัวแปดแปดสองนี่ล่ะ
แปดสองมันต้องกลับดอกแปดสองมันสองหลังหน่วย
สองเป็นหลักหน่วยแล้วแมันบ่
สองหลังหน่วยได้สองด้วยหันออกมามาสองหน่วยเนาะ
โอ้ บาดนี้ก็สิมาจับเก้าแปดนี่แล้วค่ะแม่นแม่ครัวจับได้นี่
ก็หลายตัวโพด
เบิ่ง เบิ่งบ่เบิ่งตามรูปแบบแบบเก่านะเบิ่งตามรูปแบบเก่าที่มาเพิ่นให้หนึ่งห้าสี่กับหกเจ็ดแม่นบ่นี่มันจะมาตัวแบบเก่านี่แม่ครัวว่าคิดว่าว่าอะไรมันก็เกิดได้ได้เซียน
จะจะใจพันจะจะจะเพมันนั่นแหละตามใจพันมันแหละ
เออแต่ว่าแม่ครัวสิจับให้ เอฟ ซี อยู่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้แม่ครัวสิจับให้ เอฟ ซี อยู่เด้อ
ตามสบาย
อ่าเดี๋ยวให้ให้แม่ครัวจับก่อนสิเป็นเก้าหกเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดเนี่ยแม่ครัวจับคือเก้าแปดที่จับเอาตัวนี้กับตัวนี้มาใส่กันสี่คู่พี่น้องสี่คู่อ่าสี่คู่ที่ที่สายด่วนสารคามเฮ็ดมาเอาถ้าเจ้าเจ้าเอาเก้าเก้าเจ็ดกับถืออยู่ดอกเสี้ยน
ก็แค่เก้า
เจ้าเจ็ดเก้าบ่เจ้าเจ้าเก้าไว้รักหน่วยบ่
จักหน่วยเราค่อยเอาแค่ละสิบแล้ว
อืมเพราะว่าเลขเพิ่นมันออกบนออกล่างแต่ว่าส่วนมากมันออกแต่บนบ่แม่นบ่เซียนเอ้า
เอาตัวบนเราเอาตัวบนเข้ามาเอาตัวบนเรากลางมันนะ
งวดห้าสองนี่งวดสี่ห้างวดห้าสองก็เป็นบนงวดเก้าห้าก็เป็นบนแต่ว่างวดงวดนี่เลขห้าตัวนี่มาเป็นล่างบ่แน่เด้อเก้าเก้าแปดนี่อาจจะเป็นล่างเด้อ <laughs> เอาเอาโอเคเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
ค่ะเอาส่งมาเด้อเซียนเด้อคันเมียได้แปลกๆอันมาเว้าสู่ฟังแหน่
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอ่ะพี่น้องสำหรับสายด่วนสารคามอ่ะเซียนลูกแฝดเป็นผู้นำพาเด้อพี่น้องเด้อสายด่วนสารคามเลขห้าตัวในวิ่นเขาหนึ่งหกว่าแม่ขั้วกะยันหลาบจือเนาะเอาเอาหนึ่งโอ้เอาเก้าแปดซะสี่คู่หนึ่งดอกว่าหลายตัวดอกพี่น้องนี่เลขอยู่ในนี่เก้าหกเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดแต่ว่าแม่ขั้วบ่รู้จักว่าตัวใดมาหลักสิบหลักหน่วยวินแน่เด้อเออกลับน้ำแน่เก้าหกเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งกับสายด่วนสารคามขอบคุณขอบคุณเซียนลูกแฝดที่เพิ่นไปเฮ็ดตัวเลขมาให้แม่ครัวลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเอาพี่น้องเฮงๆปังๆเด้อร่ำรวยเงินทองวันที่สิบเจ็ดขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แม่ครัว วันที่สิบเจ็ดขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนอ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ